กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมมีรถตู้นะครับ ครับเออไปยันจุดไกล <laughs> จะเป็นจุดใกล้นะฮะ ลองดูครับไปกันเลย อ่า โอ้โห ร้อยกิโลเมตรได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทอือหือ พวกมันขี่ไปร้อยกิโลเมตรเลยเชีย ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทนะอือหือสุดยอด นะครับ ขออภัยด้วยนะครับพอดีคือมันกระตุกก็เลยมาชนนะ อ่า อ่าให้ดูนี่กันเลยนะ นี่นะ ขอไปด้วยครับพอดีเครื่องมันกระตุกนะฮะ เปลี่ยนกล้องก่อนอ่า เดินทางไปยังจุด ใกล้ อือหือชนเลย อ่า เราต้องโอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ก็เดินไปยันจุดอินี่เหรอ จุดที่มีแบรีเออร์ครับเฮ้ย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 เวลากันมาแล้วกันมาแล้วเออเร็ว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 ไปไปไป ไปกันเลย เฮ้ยเวลากันหมดแล้ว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  เออแบบนี้แหละอืม คือแบบว่ามันดีนะฮะรถตู้มันดีนะ ดูข้างหน้าเนี่ยโอ้โห เดินไปเดินทางไปชนแล้วก็พังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมี โรงซ่อมรถอยู่เลยนะพาไปซ่อมรถนะ อ่านี่ ถึงหน้าโรงซ่อมรถนะครับ อ่า โอเคนะ คือแบบว่ารถตู้นี้มันดีอยู่นะครับ สำหรับผู้โดยสารคันนี้นะอยากจะไปเที่ยวนะฮะให้มาแจ้งที่ สายตำบลแปดสี่ทับสามหกนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรสมรภูมินะครับ ในเกมนะไม่ใช่จริงๆนะครับในเกมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ